กล่าวคำว่าสวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับ สวัสดีครับครับ ครับผมอเนศสมเกียรตินะครับ เป็นแอดมินของ เอ็ม เฟซ อินเตอร์ ดอท คอม แล้วก็เป็นแอดมินเพจอ่า เอ็ม เฟซ ที่อยู่ในโซเชียลเน็ตเวิร์กอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็วันนี้นะเป็นโอกาสอันดีอีกวันหนึ่งครับ ที่ผมเองนะได้มีโอกาสมาแชร์ประสบการณ์อีกเช่นเดิมนะและแต่ว่าวันนี้เปิดโอกาสให้กับทุกท่านเนี่ยได้มีโอกาสสอบถามข้อมูลนะเยอะๆหน่อยเพราะว่าวันนี้เราไม่มีการบรรยาย แบบปกติก็คือไม่มีการบรรยายพื้นฐานนะวันนี้จะเอาเข้ามาในส่วนของการสร้างรายได้เลยนะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้ผมได้มีโอกาสได้แชร์ประสบการณ์กับ ผู้นำนะในหลายๆในหลายๆค่ายนะครับ ที่เคยประสบความสำเร็จมาแล้ว แล้วก็มีโอกาสได้คุยกับทีมงานของ เอ็ม เอส นะที่เคยทำ เอ็ม เอส มาตั้งแต่รุ่นแรกๆว่าเอ๊ะมีวิธีการอย่างไรเนี่ยนะครับที่จะมาปลดเกษียณที่ เอ็ม เอส ได้จริงๆนะครับแล้วก็บอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเอารายได้แบบเบาๆใช้ประหยัดประหยัดหน่อยนะเดือนละแสนพอไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับปีละล้าน ซึ่งเขาบอกว่าโอเคถ้าใช้ประหยัดประหยัดหน่อยพอใช้นะก็มีวิธีการที่จะสร้างรายได้สักประมาณ ปีละล้านนะครับก็คือเดือนละหนึ่งแสนนะครับโดยวิธีการง่ายๆนะครับแล้วก็เราสามารถที่จะนะครับสร้างนะครับได้ด้วยตัวของเราเองนะครับแล้วก็ถ้าเป็นธุรกิจอื่นๆนั้นจะต้องใช้องค์กร นะครับจะต้องใช้องค์กรแล้วเราถึงจะประสบความสำเร็จในระดับที่เราพอใจนะแต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของ เอ็ม เอส เองเราสามารถเลือกได้สองทางนะครับทางที่หนึ่งก็คือเลือกได้โดยวิธีการ ที่เราเขาเรียกการลงทุนนะในการซื้อแพ็กเกจโฆษณานะครับแล้วก็ทางที่สองเราสามารถที่จะทำเสริมกันได้ลงทุนส่วนหนึ่งนะฮะอ่าแล้วก็มีการเปิดโอกาสให้กับคนใหม่ส่วนหนึ่งก็ได้นะครับหรือบางคนนะครับอย่างอย่างคุณเสเองนะฮะตอนแรกก็ลองทำดูทางที่สองก่อนนะครับเลือกนะฮะสองร้อยดอลลาร์สามเดือนล้านกว่านะครับก็คือใช้นะครับในส่วนของการขยายองค์กรเข้ามาร่วมด้วยนะครับตรงนี้เราสามารถที่จะมีนะครับช่องทางที่เราสามารถเลือกเองได้โดยการที่เรา กำหนดตัวเราเองไม่เหมือนกันกับนะครับธุรกิจอื่นๆที่เขาเป็นคนเลือกให้เรานะครับแล้วเราจะต้องเดินตามแผนที่เขาวางไว้เพื่อให้เราได้ผลตอบแทนตามที่เขาได้วางไว้นะครับเช่นเดียวกันนะหลังจากนี้ นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูในส่วนของครับโปรเจกต์นี้ชื่อว่าจาก หนึ่งแสน จุดสู่รายได้ปีละล้านนะครับซึ่งตรงนี้ผมเขียน แจกแจงอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้เกิดความเข้าใจนะครับสูตรนี้ก็คือนะเราซื้อแพ็กเกจ ห้าพัน ดอลลาร์ครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทครับได้รับ จี อาร์ ซี มา สามพัน จี อาร์ ซี นำ จี อาร์ ซี ไปแลกซื้อนะครับที่ผ่านมาคือผมเขียนตอนนั้นมันยังราคา ศูนย์จุดสองสี่ อยู่นะครับซึ่งตอนนี้ราคา ศูนย์จุดสองห้า แล้วนะครับเราจะได้ จุดมาถือครอง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย จุดครับ แล้วก็ถือครองไว้ สาม รอบ split นะครับ คิดคำนวณนะครับเผื่อเวลาการ split หนึ่งรอบอยู่ที่ หก เดือนไปเลยนะครับ เอาให้นานๆไปเลยนะ เสร็จแล้วถ้าหากว่าอยู่ใน หก เดือนยังถือว่าโอเค ถูกต้องไหมครับ ยังสามารถทำตามสูตรนี้ได้ จะใช้เวลาทั้งสิ้น หนึ่ง ปีครึ่งครับ หมายความว่า สาม รอบ รอบละ หก เดือน หก สามสิบแปด นะ ก็ตก หนึ่ง ปีครึ่งพอดีนะครับ เสร็จเรียบร้อยเราจะมีจุด หนึ่งแสน จุดครับ ดังนี้ จาก หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย จุด เพิ่มเป็น หนึ่งแสน จุดได้อย่างไร เรามาดูครับ split ในครั้งที่หนึ่ง จาก หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย คูณ สอง กลายเป็น สองหมื่นห้าพัน จาก สองหมื่นห้าพัน split อีกครั้งหนึ่งครับ กลายเป็น ห้าหมื่น จาก ห้าหมื่น ครับ split อีกครั้งหนึ่งครับ กลายเป็น หนึ่งแสน ได้ละ หนึ่งแสน จุด โอเคไหมครับ หนึ่งแสน จุดตรงนี้เรา estimate ว่าเราประมาณการว่ามันคือ หก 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 หมดเลย อันนี้ หนึ่ง ปี อันนี้ หนึ่ง ปีครึ่ง เมื่อเรามี หนึ่งแสน จุดแล้วนะครับ เมื่อเรามี หนึ่งแสน จุดแล้ว แต่เราจะทำอย่างไรก็ได้นะฮะ แต่เคล็ดลับมันคือต้องมี หนึ่งแสน จุด โอเคไหมครับ ทำอย่างไรก็ได้ ให้มาถึง หนึ่งแสน จุด ซึ่งวิธีการที่ให้มาได้อะวิธีการที่ทำให้เราได้มาซึ่ง หนึ่งแสน จุดนั้นมีหลายวิธีนะครับ แต่นี้ผมใช้วิธีเบสิกเลยนะครับ ใช้วิธีพื้นฐานเลยนะครับ เราจะเริ่มทำกำไรทีละ หนึ่งหมื่นจุดเจ็ด ล็อตราคา ไฮไลท์อยู่แค่นี้แหละครับนะ ขายทีละ หนึ่งหมื่นจุดเจ็ด ล็อตราคา นะครับ เสร็จแล้วเมื่อขายล็อตราคาที่หนึ่งเราจะทำการวางขายหลังจาก split ไปแล้วนะครับสามครั้งหรือเรามี หนึ่งหมื่น จุดแล้ว อันนี้เราขายแบบน้อยที่สุดนะ ปกติที่ผมโชว์อยู่ก็คือ ห้าแสนหกหมื่น ใช่ไหมครับ แต่นี้เราไม่ต้องเอาถึง ห้าแสนหกหมื่น ก็ได้ เราก็เลยเลือกขายล็อตราคาที่ ศูนย์จุดสองแปด หนึ่งหมื่น จุดคูณคูณ ศูนย์จุดสองแปด เราได้มา สองพันแปดร้อย ดอลลาร์ สองพันแปดร้อย ดอลลาร์ บอกแล้วว่าเข้าไปที่ M Credit หกสิบเปอร์เซ็นต์ คือ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ และเข้ามาเป็นเงิน จี อาร์ ซี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ แปดร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ และ เอ็ม บี ไอ ครับ ค่าตลาดค่าธรรมเนียมฟรี สิบเปอร์เซ็นต์ สองร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ อันนี้คือกำไรนะครับของบริษัทที่ได้ เสร็จแล้วเราจะเหลือจุดอยู่ เก้าหมื่น จุดใช่ไหมครับ มีอยู่ หนึ่งแสน ขายไป หนึ่งหมื่น เหลือ เก้าหมื่น ครับ เสร็จแล้วเรานำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ได้รับ แปดร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ ที่เป็น จี อาร์ ซี ตรงนี้ไปแลกซื้อจุดที่ราคา ศูนย์จุดสองแปด เช่นเดียวกันครับ ได้จุดกลับมา สามพัน จุดครับนะครับ ได้จุดกลับมาแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จุดที่เหลือ เก้าหมื่น บวกกับ สามพัน เป็น เก้าหมื่นสามพัน จุดนะครับ เก้าหมื่นสามพัน จุด เสร็จเรียบร้อยทำการขายครั้งที่สองครับ พอขายครั้งที่สองก็ขาย หนึ่งหมื่น จุดเช่นเดียวกันครับ มีอยู่ เก้าหมื่นสามพัน ขายไป หนึ่งหมื่น เหลือ แปดหมื่นสามพัน สีแดงๆเนี่ยนะฮะ เสร็จแล้วขายที่ราคา ศูนย์จุดสามสอง ครับ ได้มา สามพันสองร้อย ดอลลาร์ สามพันสองร้อย ดอลลาร์ตรงนี้ได้มาเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เข้า M Credit ก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ครับ เป็น จี อาร์ ซี สามสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าร้อยหกสิบ และเป็นค่าธรรมเนียม สิบเปอร์เซ็นต์ คือ สามร้อยยี่สิบ อันนี้คือตามสูตรเป๊ะเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอา สามสิบเปอร์เซ็นต์ มาแลกซื้อจุดอีกครับ ที่นะครับ เก้าร้อยหกสิบ ซื้อที่ราคา ศูนย์จุดสามสอง ครับ เราจะได้จุดกลับมาอีก สามพัน จุดเช่นเดียวกันครับ จาก แปดหมื่นสามพัน บวกอีก สามพัน เป็น แปดหมื่นหกพัน แปดหมื่นหกพัน ขายอีกครั้งที่สามครับ ขายอีก หนึ่งหมื่น ครับ แปดหมื่นหกพัน ขาย หนึ่งหมื่น เหลือ เจ็ดหมื่นหกพัน ครับ ขายที่ราคา ศูนย์จุดสามหก ครับ นะ ได้มา สามพันหกร้อย ดอลลาร์ คิดเป็น หกสิบ สามสิบ แล้วก็ สิบเปอร์เซ็นต์ ตามนี้ครับ นะ ขายไปอย่างนี้เรื่อยๆครับ ที่ราคาต่างกันนะครับ เราก็สามารถที่จะวางขายได้นะครับ เรื่อยๆครับ จนมาถึงล็อตราคาที่นะครับล็อตราคาที่เจ็ดครับนะฮะไฮไลท์อยู่ตรงนี้ เราก็ขายอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับล็อตราคาที่ห้าที่เราวางขายคือ ศูนย์จุดสี่สี่ ตามโปรแกรมเดิมเลยครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ สองพันหกร้อยสี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ และ สิบเปอร์เซ็นต์ สี่ร้อยสี่สิบ ดอลลาร์นะครับเสร็จแล้วเราก็ทำการนะครับเอา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแลกซื้อจุดเพิ่ม จากเดิมเรามีจุดคงเหลืออยู่ หกหมื่นสองพัน บวกอีก สามพัน กลายเป็น หกหมื่นห้าพัน เสร็จแล้ว หกหมื่นห้าพัน ก็ขายอีก หนึ่งหมื่น แล้วก็ขายอีก หนึ่งหมื่น นะครับ แล้วก็เอาไปแลกซื้อนะครับ ตามแผนเลย ตามแผนเลยนะครับ ขายเสร็จได้ จี อาร์ ซี มา สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอาไปแลกซื้อได้มาอีก สามพัน ขายเสร็จเอา จี อาร์ ซี ไปแลกซื้อได้มาอีก สามพัน สรุปก็คือจุดคงเหลือเราเหลืออยู่ สี่หมื่นแปดพัน บวก สามพัน ล่าสุดก็คือเหลืออยู่ ห้าหมื่นหนึ่งพัน จุดนะครับ ห้าหมื่นหนึ่งพัน จุด นั่นหมายความว่าเราขายทำกำไรไปแล้ว เจ็ด ครั้งนะครับ ขายไปแล้ว เจ็ด ครั้ง เราจะได้เงินมานะครับ มูลค่า มูลค่าตามนี้เลยนะครับ อ่า จุดที่เหลืออยู่คือเหลืออยู่ ห้าหมื่นหนึ่งพัน จุดครับ เมื่อเกิดการสปลิตในครั้งถัดไป เรามีจุดอยู่แล้ว ห้าหมื่นหนึ่งพัน คูณสองก็กลายเป็น หนึ่งแสนสองพัน นะครับ และขายทำกำไรเช่นนี้ได้ตลอดไป โดยจุดยังคงมีสมดุลเช่นเดิมคือ หนึ่งแสน จุดไม่ต่ำกว่านี้นะครับ เสร็จแล้วรวมรายได้จากการขายทำกำไรในรอบนี้ หนึ่งพันหกร้อย บวก หนึ่งพันเก้าร้อย บวก สองพันหนึ่งร้อย บวก สองพันสี่ร้อย บวก สองพันหกร้อย บวก สองพันแปดร้อย บวก สามพันหนึ่งร้อย ได้มา หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย ดอลลาร์ครับ คิดเป็นเงินบาทเอา สามสิบ บาทไปคูณได้มา ห้าแสนสี่พัน บาทนะครับ ทำกำไรรอบ split หก เดือน หนึ่ง ปีทำกำไร สอง รอบครับ สอง รอบ split นี้อย่างน้อยนะฮะ รวมแล้วเราจะมีรายได้ ห้าแสนสี่พันคูณสองก็คือหนึ่งล้านแปดพันนะครับ ไม่ตบมือซะหน่อยเหรอครับ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับโอเคนะครับกำลังอึ้งอยู่นะใช่ใช่ใช่หรือเปล่าเอ๊ะจริงหรือเปล่า <laughs> จะได้อย่างนี้หรือเปล่านะครับเนี่ยนึกว่าหลับกันไปหมดแล้วที่เห็นเงียบๆไม่ใช่นะ <laughs> โอเคนะครับอันนี้ก็คือเป็นที่มาของสูตรที่บอกว่าจากหนึ่งแสนจุดกลายเป็นรายได้ปีละล้านนะครับตลอดไปนะตลอดไปนะเดี๋ยวทุกท่านก็บอกว่าตรงนี้ธรรมดาละ เพราะอะไรเพราะตรงนี้มันแค่จุดเดียวนะมันแค่จุดเดียวเสร็จแล้วบางท่านบอกว่าเฮ้ยในสต็อกที่ผมไปคุยด้วยนะในสต็อกมีเจ็ดสิบจุด นะเจ็ดสิบจุดเนี้ยนะครับยังไม่ได้ยังไม่ได้ แต่ละจุดไม่ใช่หนึ่งไม่ไม่ใช่หกดาวจุดเดียวนะแต่ละจุดนะแต่ละบัญชีเจ็ดสิบบัญชีนี้ไม่ใช่แค่ หกดาวจุดเดียวนะในแต่ละบัญชีนั้นมี หกดาวเนี่ยเยอะมากเลย นะครับเผลอๆบัญชีละเจ็ดจุดเลยด้วยซ้ำนะครับประมาณนั้นซึ่งอันนี้ก็คือเป็นแค่หกดาวหนึ่งจุดเท่านั้นนะครับหกดาวหนึ่งจุดเท่านั้น เพราะว่าเพราะว่าตรงเนี้ยนะครับ คน เอ็ม เอฟ เนี่ยนะครับที่ท่านประธานบอกว่า วันนั้นเนี่ยท่านที่เดียวบอกว่าถ้าหากว่าใครที่ซื้อแพ็กเกจ ห้าพัน ดอลลาร์ไว้แล้วจะไม่กลับมาจนอีกนะครับที่มาก็คือตรงนี้เลยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ มามีจริงๆมันมีเทคนิคเยอะมากนะครับอันนี้เป็นหนึ่งในเทคนิคที่เราทำแล้วก็มีการเผยแพร่กันนะครับซึ่งตอนนี้สังเกตว่าตลาดข้างนอกเนี่ยจะค่อนข้างคึกคักนะครับมากกว่าตลาดข้างในเพราะว่าอะไรข้างนอกนั้นเขารู้สูตรอย่างเนี้ยนะครับเยอะมากนะครับแล้วในในประเทศไทยเองก็เพิ่งจะรู้นะครับว่ามันมีสูตรแบบนี้เกิดขึ้นนะครับโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ